ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย แด่คุณของพ่อแม่บูรพาจารย์ทุกท่านทุกรูป และขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ญาติธรรมทั้งหลาย สาธุนะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง มนุษย์ของเราเกิดได้อย่างไรนะของเราคนเราเนี่ยเกิดมาได้อย่างไรนะในตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านได้ตรัสสั่งสอนไว้ว่ามนุษย์ของเราหรือคนเราเนี่ยมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนะอวิชชาแปลว่าไม่รู้นะอะแปลว่าไม่วิชาแปลว่าความรู้ความไม่รู้นี่แหละที่ทำให้เกิดตัณหาอุปาทานนะตัณหาแปลว่าความอยากนะอุปทานแปลว่าภพนะภพชาติที่เราเกิดมาเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมันคือเชื้อแห่งการเกิดนั่นคือตัณหาอุปาทานนะเพราะว่าดวงจิตเหล่านั้นเป็นดวงจิตที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นนะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังเป็นของของเรานะยังมีอัตตาตัวตนนะเพราะฉะนั้นเราจะหลุดจากวัฏฏะสงสารเหล่านั้นได้อย่างไรนะนั่นเกิดมาจากการภาวนาทั้งสิ้นนะการภาวนาเหล่านี้มันเกิดมาจากการที่เราเนี่ยจะปลุกจิตเหล่านั้นนะให้ตื่นขึ้นมานะรับรู้กายของเรานะปลุกจิตให้มารับรู้กายของเราเพื่ออะไรก็เพื่อเพื่อว่าจิตของเราเนี่ยมันไม่เคยรับรู้ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเลยนะว่ากายของเราเนี่ยเป็นดินน้ำไฟลมเช่นไรนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเช่นไรนะจิตมันรับรู้แต่ว่ากายของเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตนของเรานะไปอยู่ในวัฏสงสารนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ยึดหมดนะอย่างเช่นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะไปเกิดเป็นลิงนะไปเกิดเป็นลิงมันก็จะยึดอัตตาตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นลิงทั้งตัวเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะว่ามันเป็นธาตุดินน้ำไฟลมได้อย่างไรนะไปเกิดเป็นเปรตวิสัยนะก็ยึดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเปรตทั้งตัวนะไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมนะก็จะยึดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพรหมเป็นเทวดาทั้งตัวนะมีอัตตามีตัวตนเห็นว่าตัวเองเนี่ย เที่ยงนะยั่งยืนนะถาวรนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาภาวนาเนี่ย เราจะภาวนาเพื่อให้เราเนี่ยรับรู้กายนะกายเนี่ยของเราในดวงจิตเนี่ย มันมีขันธ์ทั้งห้านะขันธ์ห้านี่เขาเรียกว่าหนึ่งรูปกับสี่นามนะหนึ่งรูปกับสี่นามรูปหนึ่งรูปนี่เขาเรียกว่ากายนะกายเนี่ยถ้าอย่างเช่นพระอาจารย์อภิเดชท่านสอนไว้นะท่านก็บอกว่าเมื่อรูปดับนามดับนะอย่างเช่นเกสาปฏิกูลา อาสุจิสุปังรูปก็ดับนามก็ดับกลับเป็นน้ำเป็นไฟเสียแล้วอิติปิโสภควา เคยได้ยินไหมถ้าใครเคยได้ยินนี่เป็นคำสวดของ ชาวชนภูไทยนะเพราะว่าชนถิ่นภูไทยนะมีการสวดแบบนี้นะเพราะว่าเกสาปฏิกูลาเกสาปฏิกูลเกสาคืออะไรเกสาคือผมนะผมปฏิกูลเป็นสิ่งสกปรกเป็นสิ่งสกปรกเช่นไรนะผมของเราเนี่ยเมื่อไม่ได้สระผมนะไม่ได้ทำความสะอาดนะก็จะเกิดสิ่งสกปรกเป็นธรรมดานะก็จะเกิดเชื้อรารังแคอะไรแบบนี้นะเมื่อไม่ได้สระเวลาผ่านไปผ่านไปไม่ได้ทำความสะอาดก็จะกลายเป็นผมหงอกนะเมื่อรูปดับนามดับผมตอนนี้ก็เรียกว่าผมนะเมื่อเวลาผ่านไปเอาไปเผาไฟแล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าขี้เถ้าหรืออัฐิหรือขี้ดินนะก็จะไม่ได้เรียกว่าผมนะเมื่อรูปดับรูปของผมเนี่ยเมื่อรูปดับนามก็ดับนะที่เราเรียกว่าผมเราก็จะเรียกว่าดินนะนี่เขาเรียกว่ารูปดับนามดับนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาพิจารณากายให้จิตของเราเนี่ยรับรู้ก่อนว่าเราเนี่ยเป็นดินน้ำไฟลมอย่างเช่นไรนะพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปนะชีวิตของเราเนี่ย ย่อมล่วงไปเป็นธรรมดาตามลำดับนะเพราะว่าเวลาเหล่านั้นเนี่ยเราย้อนคืนมาไม่ได้นะเราจะเดินไปสู่ความเสื่อม โดยส่วนเดียวนะเราจะเดินถ่ายไปแก่ความแก่นะความเจ็บและความตายโดยส่วนเดียวนะพวกเราไม่มีทางที่จะย้อนกลับหลังได้นะเพราะว่าเวลามันไม่ย้อนกลับหลังนะเราจะแปลสภาพไปสู่ ความแก่ความเจ็บความตายอยู่ตลอดเวลาทุกๆวินาทีนะแก่แล้วก็จะเกิดนะเจ็บนะแก่เจ็บแล้วก็ตายนะ การเกิดเราเนี่ยที่เรียกว่าชาติเนี่ยชาติที่เรียกว่าชาติเนี่ย พระพุทธองค์กำหนดไว้แล้วว่าการเกิดนะเป็นทุกข์เป็นทุกข์เช่นไรเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเกิดมานะเราก็จะมีแต่การยึดมั่นถือมั่นนะว่าสิ่งโน้นสิ่งนี้เป็นของเรานะตัวตนอัตตาของเราเนี่ย มาจากอุปทานนะเพราะว่าเรายึดนะยึดมาจากไหนเพราะว่าตาเห็นรูปนะหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสนะก็คิดว่าเป็นตัวเป็นตนของเรานะ อาตมาอุปมาอย่างเช่นการยึดแบบหยาบๆตาเห็นรูปนะตาเห็นรูปอย่างเช่นตาคนเราเห็นโทรศัพท์เห็นกระเป๋านะก็คิดว่าเป็นของของเรานะโทรศัพท์ก็เป็นของของเรากระเป๋าก็เป็นของของเราบ้านของเรานะนี่พิจารณาแบบหยาบๆนะพิจารณาแบบกลางก็ พี่น้องเรานะพ่อแม่ของของเรานะพิจารณาแบบละเอียดก็คือเราเนี่ยเป็นตัวตนของของเรานะนี่คืออัตตาตัวตนทั้งสิ้นนะที่เรายึดทางตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนะหูได้ยินเสียงเพลงที่เพราะนะกับเพลงที่ไม่เพราะคนชมกับคนด่า นะนี่ก็คือหูที่ให้ค่าเกี่ยวกับสิ่งสมมุตินะคนแก่ก็ฟังเพลงในผับไม่ได้นะเด็กที่ฟังเพลงในผับก็ไปฟังเพลงมโหรีลูกทุ่งลูกกรุงอะไรแบบนั้นก็รำคาญนะเขาเรียกว่าจิตที่ให้ค่าคือจิตที่ยึดนะจมูกได้กลิ่นนะคือกลิ่นที่หอมเอ่อบางคนหอมนี่คือ บางคนกินปลาร้าดมกลิ่นปลาร้าแล้วมักม่วนอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็จะดมกลิ่นปลาร้าไม่ได้เลยนะนั่นคือจิตที่ให้ค่าทั้งสิ้นนะลิ้นรับรสนะอย่างเช่นคนไทยชอบกินทุเรียนเราก็จะบอกว่าทุเรียนเนี่ยอร่อยฝรั่งก็จะบอกว่าทุเรียนเนี่ยเหม็นนะทุเรียนเนี่ยเหม็นมากนะไม่อร่อยนี่คือจิตที่ให้ค่าที่ยึดมั่นถือมั่นนะกายสัมผัสนะความสบายอะไรแบบนี้นะความเจ็บนะความเจ็บเอ่ออย่างอุปมาอย่างเช่นคนที่นอนคนที่มีเงินเนี่ยเราก็จะเกิดมาในบ้านที่มีที่นอนมีฟูกมีที่นอนนุ่มๆนะเราก็จะนอนที่นอนสบายคนที่เขาเกิดในป่าเขาจะนอนในป่านอนตามโขดหินนอนบนแก่นไม้แข็งๆอะไรได้นะแบบนี้นะถ้าคนที่มันนอนที่นอนนุ่มๆไปนอนที่นอนในป่าเขาจะก็จะรู้สึกว่าเขาปวดหลังเขาเจ็บเขานอนไม่ได้นะแบบนี้นี่เขาเรียกว่าจิตที่ให้ค่านะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจจิตที่ให้ค่าเหล่านี้ เขาเรียกว่าตัณหาอุปทานนะเมื่อเรามีตัณหาอุปทานเนี่ย เราก็จะมีภพนะเมื่อเรามีภพเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมานะตั้งแต่ที่เราเป็นเด็กนะตั้งแต่ที่เราตัวเล็กตั้งแต่ที่เราอยู่ในท้องพ่อท้องแม่ออกมานะจากธาตุดินน้ำไฟลมนะออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ออกมาจากท้องแม่นี่คือเราก็เป็นเด็กร้องอูแม่อูแม่นะก็จะมีสังขารปรุงแต่งก็คือสังขารก็คือความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นนะไปสัมผัสทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะตาหูตาตอนนั้นก็ยังไม่เห็นนะหูยังไม่ได้ยินเสียงยังไม่รู้เรื่องนะก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นเวทนาก็ร้องอูเวอูเวอูเวไม่รู้เรื่องเวทนานี่คืออารมณ์นะเมื่อมีอารมณ์ทีนี้ก็เก็บตัวสัญญาก็คือความทรงจำนะเด็กเราเกิดมาไม่รู้เรื่องอะไรเมื่ออายุโตขึ้นสามปีสี่ขวบห้าขวบสิบขวบก็จะมีความทรงจำขึ้นมาในสัญญาทั้งสิ้นนะตัวสัญญาเราเนี่ยที่เป็นความทุกข์ทั้งสิ้นนะตัวขันธ์ห้าทั้งสิ้นที่เราแบกไว้เนี่ยพระพุทธองค์ท่านบอกว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักนะก็คือได้มาสอนการ สละขันธ์ทั้งห้าโดยการสอนเรื่องอริยสัจสี่นะพระพุทธองค์ก็สอนเพื่ออริยสัจสี่เพื่อดับทุกข์นะให้เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นก็คือความทุกข์นะต้นเหตุแห่งการเกิดทุกข์แล้วก็คือมรรควิธีการดับทุกข์นะแล้วก็จะเจอนิโรธนะเราก็จะดับทุกข์ได้นะพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าทางที่เราไม่ควรข้องแวะนะมีสองทางนะทางที่เราไม่ควรข้องแวะนี่มีสองทางหนึ่งคือการกระทำตนเนี่ยให้ลำบากเปล่านะให้ลำบากเปล่าอย่างไรคือการที่เราเนี่ยกระทำตนให้เราของเราเนี่ยหลงมัวเมาอยู่แต่ในกามสุขนะกามสุขอย่างไรก็คือการสองนะข้อสองนะคือการประพฤติตนเองให้พัวพันอยู่กับกามสุขนะเดี๋ยวอาตมาจะมาเล่าว่ากามสุขอย่างไรก็คือการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตนะเราเกิดมาเราใช้ชีวิต เอ่อเราคิดว่า เราเนี่ยต้องมีสิ่งต่างๆสิ่งโน้นสิ่งนี้ต้องมีบ้านรถต้องมีพ่อแม่ครอบครัวต้องมีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาอำนวย ตัวเองนะให้มีผลตอบแทนอย่างสมบูรณ์นะเราเลยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งสมมุตินะสิ่งสมมุติเหล่านั้นเป็นสิ่งสมมุติที่เรียกว่ากามคุณนะก็คือสิ่งสมมุติที่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอย่างไรเมื่อเราแสวงมาเนี่ยเราก็ไปแสวงใหม่นะไปแสวงอีกไม่รู้จักหมดไม่รู้จักสิ้นนะเขาเรียกว่ากามคุณนะกามคุณเหล่านี้เป็นไปได้สองทางนะสองทางก็คือทางสู่สุคติโลกสวรรค์นะก็คือกระทำแล้วไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมแล้วก็ทางที่สองเนี่ยเป็นไปเพื่ออบายภูมิทั้งสี่เป็นเหตุกำเนิดเปรตวิสัยสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกและอสุรกายนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเกิดในภพภพไหนเราก็จะเกิดมาแล้วก็หมดอายุไข แล้วเราก็จะมาเกิดอีกนะเมื่อเรามาเกิดอีกเนี่ยเราก็จะแก่เจ็บแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดอีกมามาเกิดใหม่จนเป็นเด็กนะเป็นเด็กโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มาเป็นปัจจุบันนะเป็นปัจจุบันของเราที่เราอายุเท่าไหร่กันตอนนี้สามสิบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบก็แล้วแต่อายุไขของเราในปัจจุบันนะสองทางนี้นะพระพุทธองค์บอกว่าเป็นทางที่เราเนี่ยคุ้นเคยมาตลอดนะก็คือเรากระทำมาตลอดนะเราก็เคยมี มีภพมีชาติเราก็เลยเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างนี้ตลอดนะพระพุทธองค์ท่านก็เลยค้นพบแล้วก็สั่งสอนทางสายกลางนะทางสายกลางคือการตั้งความเห็นเนี่ยให้ถูกต้องนะการตั้งความเห็นให้ถูกต้องคือการตั้งความเห็นให้ดีนะเขาเรียกว่าทางสายกลางนะการตั้งความเห็นให้ดีทำอย่างไรนะเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะการที่เราจะได้ซึ่งสัมมาทิฏฐินะมาเนี่ย เกิดมาจากการที่จิตของเราเนี่ยถูกอบรมนะถูกอบรมจนเกิดปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารคืออะไรคือความคิดที่เป็นบุญความคิดที่เป็นกุศลความคิดที่เป็นการคิดความคิดที่ดีนะเขาเรียกว่าสังขารที่ดีเขาเรียกว่าสังขารธรรมตัวสังขารธรรมนี่แหละเป็นตัวปัญญานะตัวปัญญานี่เกิดมาได้อย่างไรนะเกิดมาได้จากการภาวนาการภาวนาที่เราเนี่ยอบรมจิตของเราเนี่ยจนเกิดสตินะจิตของเราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะจิตของคนเราเนี่ยจะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนจิตเนี่ยมีสตินะสติเนี่ยเมื่อจดจ่อสติจดจ่ออยู่กับปัจจุบันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะก่อให้เกิดสมาธินะเหมือนเด็กตัวเล็กๆนั่งดูการ์ตูนแล้วหัวเราะอย่างนี้นะก็คือเด็กนั่งดูการ์ตูนจนก่อให้เกิดสมาธิมีอารมณ์นะสมาธิก็มีอารมณ์ฌานขึ้นมาเด็กคนนั่งดูทีวีแล้วร้องไห้อะไรแบบนี้นะบางคนเล่นเกมแล้วอินนะนี่ก็คือการที่ก่อให้เกิดสมาธิสมาธิเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาก็จะเป็นความจำเป็นปัญญานะอยู่ที่ว่าปัญญานั้นนะตัวสังขารนะเป็นสังปุญญาภิสังขารที่เป็นสังขารธรรมหรือว่าเป็นปาปกาภิสังขารที่เป็นสังขารกิเลสนะก็คือความคิดที่เป็นบุญกับความคิดที่เป็นกุศลนะยกตัวอย่างเช่นถ้าความคิด นักวาดรูปนะนักวาดรูปนักดนตรีนักกีฬาอะไรแบบนี้นะนักวาดรูปก็จะมีสตินะ จดจ่ออยู่กับรูปวาดของตนเองจนก่อให้เกิดสมาธินะมีอารมณ์วาดรูปของตัวเองใช้ปัญญาการฝึกฝนขัดเกลาของตนเองเนี่ยจนได้รูปวาดขึ้นมานะพวกนักดนตรีพวกนี้ก็จะมีสติจดจ่ออยู่กับเครื่องดนตรีของตัวเองนะจนก่อให้เกิดสมาธิเล่นจนนิ้วหรือว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมัน ชำนาญนะเป็นมืออาชีพนะนั่นก็คือปัญญาที่ตัวเองเนี่ยฝึกฝนจากการใช้สติของตัวเองเนี่ยจนก่อให้เกิดปัญญาขึ้นมาในในทางที่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาอย่างเช่นนักมวยนะนักมวยก็จะมีสตินะฝึกฝน ชกแล้วชกอีกชกแล้วชกอีกนะฝึกฝนนะจนก่อให้เกิดสมาธินะก็คือความชำนาญนะในการออกมาปัญญาก็คือที่ตัวเองเรียนมานะอาวุธทั้งหลายจระเข้ฟาดหางท่าฟันศอกท่ากันเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเจ็บท่าออกอาวุธนี่ก็คือปัญญาของนักมวยทั้งสิ้นนะสมาธิของนักมวยก็คือกำลังที่ตัวเองใช้สติมาเนี่ยฝึกฝนมาเนี่ยที่ตัวเองป้องกันมาเนี่ยนะนักมวยก็จะมีอัปเปอร์คัตมีนู่นมีนี่นะเพื่อที่จะกระทำให้ตนเองเนี่ยมีสติสมาธิปัญญาขึ้นมานี่เขาเรียกว่าสติสมาธิปัญญานะแต่ว่าตัวสติสมาธิปัญญาพวกนี้ไม่ใช่ตัวสติสมาธิปัญญาที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นหรือพระนิพพาน นะเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราจึงอยากจะมาภาวนานะเพื่อที่เราเนี่ยจะให้เข้าใจจิตของเราเองนะภาวนาไปจนตัวเราเองเนี่ยรู้จักจิตของเรานะแล้วก็ฝึกฝนขัดเกลาจน จิตของเราเนี่ยมีสติสมาธิและปัญญานะแล้วก็เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่นะเมื่อเรามีสติได้เนี่ยเกิดมาจากสติของเราเนี่ยรับรู้อยู่กับปัจจุบันนะเราจะมีสติได้เมื่อ จิตของเราเนี่ยรับรู้อยู่กับปัจจุบันไม่ เอ็นไหวไปทางอดีตหรือทางอนาคตไม่คิดปรุงแต่งไปอดีตอ่าอนาคตนะอ่าอาตมาอุปมาอย่างเช่นอาตมายกแก้วใบนี้ขึ้นมานะตอนนี้มืออาตมานะคือปัจจุบัน นะแต่แก้วของอาตมาเนี่ยคืออดีตกับอนาคตตอนนี้แก้วไม่ได้อยู่ในมืออาตมาอาตมาอยู่กับปัจจุบันนะสมมติแก้วใบนี้เนี่ยมีน้ำหนัก สิบกิโล ห้าถึงสิบกิโลนะจินตนาการว่าแก้วเนี่ยห้าถึงสิบกิโลอาตมาก็จะ ยึดและนึกคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับอดีตขึ้นมานะสมมติอาตมาก็จะเอาแก้วเอาอดีตตัวเนี้ยเอามาถือนะ แก้วเนี่ยก็จะมีน้ำหนักห้าถึงสิบกิโลนะอาตมาก็จะถืออย่างเงี้ยเมื่ออาตมานึกเกี่ยวกับอดีตไปได้สัก หนึ่งวินาทีสองวินาทีก็จะเริ่มรู้สึกมีผลกระทบว่าเออมันเริ่มหนักนะหน่อยๆนะความหนักความอะไรแบบนี้ก็จะก่อให้เกิดทุกข์นะความเมื่อยล้าความอะไรแบบนี้ก็จะก่อให้เกิดอารมณ์เวทนาที่เป็นทุกข์นะเมื่ออาตมาคิดไปได้สักสองนาทีสามนาทีทีนี้มันก็จะก่อให้เกิดทุกข์ที่ยิ่งขึ้นไปเมื่ออาตมาจมปลักอยู่กับอดีตสักห้านาทีสิบนาทีอาตมาก็จะถือของสิ่งนี้ไม่ไหวนะจนหมดสตินะแล้วอาตมาลองวางอดีตลงนะจนมาอยู่กับปัจจุบันอาตมาก็จะสบายขึ้นนะเมื่ออาตมายึดติดเกี่ยวกับอนาคตนะอาตมาก็จะเอาอนาคตมาถือแบบนี้อีกนะอนาคตก็จะมีน้ำหนักห้ากิโลอาตมาก็มีสภาวะไม่ต่างจากที่อาตมาไปถืออดีตเมื่อกี้นะเมื่อเราเข้าใจในจุดจุดนี้ว่าเราเนี่ยเอาจิตของเราเนี่ยไปยึดถือเกี่ยวกับอดีตเกี่ยวกับอนาคตมันก่อให้เกิดความทุกข์อย่างไรนะพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่า อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงลับไปแล้วนะเราไม่อาจแก้ไขหรือย้อนกลับคืนได้อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะอย่าไปพะวงพะวังให้อยู่กับปัจจุบันขณะนะเพราะฉะนั้นการรับรู้ให้อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยคือ ถ้าพื้นฐานการเริ่มต้นเนี่ยให้รับรู้อยู่กับลมหายใจนะหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็ให้ รู้ว่าหายใจออกแบบนี้นะ พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าบุคคลใดนะกระทำอานาปานสตินะให้จิต ให้จิตของเราเนี่ยสงบระงับแค่ชั่วช้างกระพือหูเชื่อว่างูแลบลิ้นไวไหมแค่ช้างกระพือหูหรืองูแลบลิ้นแค่ชั่วเสี้ยววินาทีเนี่ยนะจะได้อานิสงส์ที่เยอะกว่าบุคคลที่รักษาศีลหนึ่งร้อยปีนะคนเราสมัยนี้อายุไม่ถึงกันแล้วนะหนึ่งร้อยปีแค่อายุแปดสิบเก้าสิบนี่คนก็ลูกหลานก็พาไปแห่คนอายุเกินหนึ่งร้อยคนอายุร้อยยี่ร้อยห้าสิบก็พากันไปบูชาพันผ้าสามสีกันแล้วนะเพราะฉะนั้นอานิสงส์ที่จิตสงบระงับนะ สงบระงับแค่ชั่วช้างกระหูช่วงงูแลบลิ้นเนี่ยจะมีอานิสงส์ที่เยอะกว่าบุคคลที่รักษาศีลหนึ่งร้อยปีนะนี่คือบุญที่มหาศาลนะและแต่ว่าบุคคลใดนะที่อยากมีบุญที่เยอะกว่าผู้ที่เห็นจิต สว่างสงบระงับแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยนะอยากมีอานิสงส์ที่เยอะกว่านี้ บุคคลพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าบุคคลใดที่เห็นการเกิดการดับคือเห็นอนิจจังเห็นอนัตตาการเกิดดับไม่ว่าจะเป็นทางรูปนะ คนเรามีขันธ์ห้าคือหนึ่งรูปสี่นามนะรูปก็คือคนนะเห็นการเกิดดับก็คือการเกิดแก่เจ็บตายตายแล้วก็คือดับจริงๆนะเกิดจริงๆตายจริงๆนะก็คือการเกิดดับนะขานามทั้งสี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกอารมณ์ความทรงจำความคิดก็เกิดแล้วก็ดับวันหนึ่งไม่มีใครมานั่งร้องไห้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีใครมานั่งหัวเราะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปทั้งสิ้นนะแม้แต่ความทรงจำหรือว่าความคิด ต่างๆที่เป็นความคิดที่เป็นบุญความคิดที่เป็นกุศลไม่ว่าความคิดที่เป็นบาปอะไรต่างๆนะผู้ใดที่ประพฤติเห็นสิ่งนี้เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับนะแล้วก็พิจารณาอสุภะนะอสุภะสัญญาอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามนะอะแปลว่าไม่สุภะแปลว่าสวยงามสิ่งที่ไม่สวยไม่งามอย่างเช่นอาหารบูดอาหารคาวอาหารเหลวนะถ้ายกตัวอย่างอีกเช่นกายของเรานะก็เป็นอสุภะเหมือนกันนะตับไตไส้พุงทั้งหลายนะอาหารที่เรากินเข้าไปเป็นอาเจียนของเรานะก็เป็นสิ่งของปฏิกูลนะอุจจาระของเราก็เป็นสิ่งของปฏิกูลปัสสาวะของเราก็เป็นสิ่งของปฏิกูลนะน้ำที่เรากินอยู่ทุกๆวันเนี่ยเราก็กินได้นะอาหารจานละหนึ่งหมื่นบาทห้าพันบาทบางคนอาหารจานละ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทกับห้าหมื่นบาทกินแล้วก็เป็นอุจจาระเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าธาตุดินนะของพวกนี้เมื่อตายไปแล้วเอาไปเผาไฟเนี่ยเรียกว่าธาตุดิน นะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ที่เราเรียกว่ามันเป็นสิ่งของไม่สวยไม่งามสิ่งของสกปรกเนี่ยเรียกว่าอสุภะนะอสุภะ ซากศพ คนตายแบบนี้เรียกว่าอสุภะนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนอสุภะสิบประการนะก็คือการนั่งนึกคิดดู ซากศพสิบประการตั้งแต่ศพตายไปจนศพเน่าเขียวพองอืดมีซากสัตว์มาจิกกินจนไม่เหลือชิ้นเนื้อแล้วก็เหลือแต่กระดูกจนสลายเสื่อมสลายกลายเป็นเถ้าธุลีนะนี่คือการพิจารณาอสุภะแล้วก็เห็นตัวปฏิจจสมุปบาทนะค้นตัวอวิชชานะเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยนะก็มีไปเรื่อยๆจนถึงชาติชรามรณะนะคนเรา มีภพชาติเกิดขึ้นมาได้เพราะมีตัณหาความอยากเกิดมาจากผัสสะที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเวทนาทั้งหลายสุขทุกข์โกรธรักนะรักก็เป็นสุขนะโกรธก็เป็นทุกข์นะ เสียใจก็เป็นทุกข์นะดีใจก็เป็นสุขนะของพวกนี้ล้วนแล้วแต่ผัสสะที่เกิดมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันที่มันกระทบกระทบเข้ามานะที่เราไม่เห็นการเกิดการดับนะผู้ใดที่เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่นะก็คือค้นหาต้นเหตุ ความเกิดทุกข์ได้นะ สามารถดับความหลงทั้งปวงได้นะก็คือตัดเชื้อแห่งการเกิดทั้งหลายได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและขันธ์ทั้งห้านะทางรูปทางนามนะเพราะฉะนั้น การเจริญภาวนาเนี่ยเพื่อที่จะมาภาวนาเพื่อให้เห็นการเกิดดับเห็นอริยสัจสี่นะมาเป็นอริยบุคคลนะหรืออริยสงฆ์อริยะแปลว่าประเสริฐนะอริยสัจสี่อริยะแปลว่าประเสริฐนะสัจคือสัจจะนะสัจจะคือความจริงนะสี่คือสี่ประการนะก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความจริงสี่ประการนี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมานะว่าผู้ใดเจริญแบบนี้เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีนะผู้นั้นก็ย่อมสามารถบรรลุธรรมได้ขั้นต่ำคือพระโสดาบัน นะก็คือจะได้มาเป็นอริยะบุคคลหรืออริยสงฆ์นะเป็นผู้ห่างไกลจากความทุกข์ไปได้โดยการละสังโยชน์สามสังโยชน์สี่สังโยชน์ห้าและสังโยชน์สิบนะเพื่อเป็นพระโสดาบันสกทาคาอนาคาและเป็นพระอรหันต์ดับซึ่งพระนิพพานนะก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีความทุกข์ทั้งปวงนะพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้ว่าตัณหักขโยนะสัพพทุกขังชินาติความสิ้นตัณหาย่อมชนะความทุกข์ทั้งปวงนะผู้ใดที่สิ้นตัณหาอุปาทานแล้วเนี่ยย่อมชนะความทุกข์ทั้งปวงแล้วก็ย่อมไม่ทุกข์เป็นธรรมดานะสุดท้ายนี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญและจากการทำทานรักษาศีลภาวนาของข้าพเจ้าจงสำเร็จแด่ญาติธรรมทั้งหลายนะพ่อแม่บูรพาจารย์ทั้งหลายนะสาธุอนุโมทนา